สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ โลกกำลังเปลี่ยน แต่ไทยยังหลับอยู่หรือเปล่า ในวันที่เกาหลีใต้ลุกขึ้นบุกเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีของประชาชนตัวเอง ประเทศไทยยังคงนั่งประชุมพูดเรื่องเดิมวนอยู่ในเอกสาร นี่คือสงครามไซเบอร์ที่กำลังกลืนชีวิตคนทั้งภูมิภาค ไม่มีเสียงปืน แต่มีเหยื่อมากกว่าสงครามจริง เงินของคนไทยกำลังไหลออกทุกวัน คนไทยกำลังติดค่ายในต่างแดน แต่รัฐบาลกลับตอบเพียงคำสั้นๆว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ คำถามคือเราจะรอไปถึงเมื่อไหร่ รอให้ต่างชาติช่วย หรือรอให้ลูกหลานเราโดนบ้าง ประเทศเพื่อนบ้านเริ่มบุกแล้ว กัมพูชาถูกบีบให้ปราบ เกาหลีใต้ส่งทีมเข้าช่วยคนของเขา แต่ประเทศไทยยังคงรอคำสั่ง เรากำลังอยู่ในสงครามที่ไม่ต้องยิง แต่ใครที่ไม่กล้าคือคนที่แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม นี่ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาล นี่คือเรื่องของศักดิ์ศรีคนไทยทุกคน ว่าพร้อมจะลุกขึ้น หรือจะยอมให้โลกมองว่าไทยไม่กล้า ฟังให้จบ เพราะสิ่งที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ อาจเปลี่ยนวิธีที่คุณมองประเทศของเราไปตลอดกาล ตอนที่หนึ่ง เกาหลีใต้ลุก สงครามไซเบอร์ในเงามืด โลกทุกวันนี้ไม่ได้รบกันด้วยปืนกลหรือรถถังอีกต่อไป แต่มันรบกันด้วยข้อมูล ด้วยรหัส ด้วยปลายนิ้วที่กดเพียงไม่กี่ครั้ง ก็สามารถทำลายชีวิตคนหนึ่งได้ทั้งชีวิต เกาหลีใต้รู้เรื่องนี้ดี พวกเขาไม่เพียงแต่เป็นประเทศเทคโนโลยีอันดับต้นๆของโลก แต่วันนี้พวกเขากำลังกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายใหญ่ของอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ ฐานที่มั่นของขบวนการเหล่านี้ไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเอง กัมพูชา ในเมืองที่ชื่อว่าสีหนุวิล เมืองชายฝั่งที่เคยเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยว วันนี้กลับกลายเป็นนรกของคนหลายพันชีวิต ที่ถูกหลอก ถูกล่าม ถูกบังคับให้ทำงาน เป็นนักต้มตุ๋นออนไลน์ รัฐบาลเกาหลีใต้ได้รับรายงานว่ามีพลเมืองของตนถูกหลอกให้มาทำงานที่นี่ โดยสัญญาว่าจะได้ค่าจ้างสูง แต่เมื่อมาถึงกลับถูกยึดพาสปอร์ต ถูกขังในอาคาร และถูกบังคับให้หลอกลวงคนอื่น เพื่อหาเงินเข้าบัญชีของแก๊ง เสียงร้องขอความช่วยเหลือเริ่มดังขึ้นจากเหยื่อ และในที่สุดมันก็ไปถึงหูรัฐบาลที่กรุงโซล เกาหลีใต้ไม่รอช้า พวกเขาประกาศว่าจะเอาจริง จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจร่วมกับกัมพูชา ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเหยื่อชาวเกาหลีใต้กลับประเทศ ไม่ใช่แค่ภารกิจช่วยชีวิต แต่นี่คือการส่งสัญญาณชัดเจนถึงโลกว่า ประเทศของเราไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายพลเมืองของเราได้ง่ายๆ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหันมามอง และตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องให้เกาหลีใต้ลงมือก่อน ขณะที่รัฐบาลกัมพูชาออกมายอมรับว่ามีปัญหากลุ่มองค์กรจีนบางกลุ่มเช่าพื้นที่สร้างศูนย์ข้อมูลปลอมบริษัทเทคโนโลยีแต่เบื้องหลังคืออาณาจักรสแกมเมอร์ที่ใช้แรงงานจากหลายชาติทั้งไทยเวียดนามมาเลเซียและเกาหลี เบื้องหลังระบบที่ซับซ้อนนี้มีเครือข่ายทางการเงินรองรับ เงินที่หลอกเหยื่อได้จะถูกโอนต่อผ่านบัญชีม้าไปยังบัญชีในประเทศที่มีกฎหมายอ่อนและในที่สุดก็ไหลไปที่บ่อนพนันออนไลน์ของนายทุนจีน เสียงจากรัฐบาลโซลชัดเจนมากเราจะไม่ยอมให้พลเมืองของเราถูกจับเป็นตัวประกันในค่ายสแกมเมอร์อีกต่อไป ทีมเจรจาของเกาหลีใต้เดินทางไปพนมเปญพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาเรียกร้องให้เร่งปราบปรามขบวนการนี้และประสานงานส่งเหยื่อกลับประเทศ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมามีรายงานว่ามีเหยื่อหลายสิบคนถูกช่วยออกมาได้จริง ภาพถ่ายของคนที่เดินออกจากค่ายในสภาพซูบผอมแต่รอยยิ้มกลับมาอีกครั้งถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนสะเทือนใจกว่านั้น คือคำให้สัมภาษณ์ของชายเกาหลีคนหนึ่งที่รอดชีวิต เขาพูดเพียงสั้นๆว่า ผมไม่เคยคิดเลยว่าความช่วยเหลือจากรัฐบาลจะมาถึงเร็วขนาดนี้ คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลไม่ใช่เพราะมันซึ้งแต่เพราะมันทำให้หลายประเทศในอาเซียนโดยเฉพาะประเทศไทยเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเป็นคนไทย จะมีใครมาช่วยเราทันไหม เพราะในค่ายเดียวกันนั้นก็มีคนไทยอยู่ด้วยแต่ข่าวของพวกเขากลับเงียบไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครไปช่วย เกาหลีใต้ใช้เวลาไม่ถึงเดือนในการประกาศสงครามกับอาชญากรรมไซเบอร์จัดทีมขยายความร่วมมือตั้งหน่วยสอบสวนข้ามประเทศในขณะที่ไทยยังถกกันอยู่ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพหลักระหว่างกระทรวงดีอีกับตำรวจไซเบอร์ นี่คือความต่างระหว่างประเทศที่เอาจริงกับประเทศที่ยังมองว่าเป็นเรื่องเล็ก และความต่างนี้เองที่ทำให้เกาหลีใต้กลายเป็นตัวอย่างของประเทศที่ยืนหยัดเพื่อประชาชนของตน พวกเขาไม่ปล่อยให้เหยื่อของระบบเงามืดต้องร้องไห้ในความเงียบ วันนี้เกาหลีใต้ไม่ได้แค่ช่วยคนของตัวเองแต่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้ทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตื่นจากความหลับไหล เพราะสงครามครั้งใหม่ไม่ได้อยู่ในสนามรบแต่มันอยู่ในหน้าจอของเรา และคำถามที่ควรดังก้องในใจคนไทยทุกคนคือ เมื่อประเทศเพื่อนบ้านเริ่มบุกเพื่อกู้ศักดิ์ศรีของชาติแล้วเราล่ะจะเริ่มเมื่อไหร่ ตอนที่สองเขมรแดนหลอกลวงหรือสนามรบข้อมูล ที่ชายฝั่งทะเลด้านใต้ของกัมพูชา มีเมืองหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยสวยงามที่สุดในภูมิภาค ชื่อของมันคือสีหนุวิล สิบปีก่อน เมืองนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของนักท่องเที่ยว ร้านอาหารติดทะเล โรงแรมหรู คาสิโน และถนนสว่างไปด้วยแสงไฟ แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด สีหนุวิลไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวอีกต่อไป มันกลายเป็นเมืองลับ เมืองที่เต็มไปด้วยตึกปิดทึบ รั้วสูงล้อมรอบ กล้องวงจรปิดทุกมุม และเสียงแป้นพิมพ์ดังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คือศูนย์บัญชาการของขบวนการหลอกลวงออนไลน์ระดับโลก ที่ซ่อนอยู่หลังคำว่า ธุรกิจเทคโนโลยี แรงงานจากหลายประเทศถูกหลอกให้มาที่นี่ ไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย และเกาหลีใต้ พวกเขาถูกหลอกด้วยโฆษณางานในต่างประเทศ ได้เงินดี มีที่พัก มีโบนัส แต่เมื่อเดินทางมาถึง กลับถูกยึดพาสปอร์ต และถูกบังคับให้นั่งหลังจอคอมพิวเตอร์ วันละ สิบสอง ชั่วโมง เพื่อหลอกคนอื่นผ่านแอปแชท เว็บไซต์ หรือคริปโต บางคนพยายามหนี แต่ถูกตามจับ ถูกตี ถูกขัง บางคนหายไปโดยไม่มีใครรู้ชะตา มีข่าวลือว่าถูกขายต่อไปยังค่ายอื่น หรือไม่ก็ถูกฝังอยู่บังอาคารร้างในเมืองนี้ องค์กรสิทธิมนุษยชนเรียกมันว่า ค่ายแรงงานไซเบอร์ สื่อจีนบางสำนักใช้คำว่า ค่ายแห่งเงา แต่ชื่อไหนก็ไม่สำคัญเท่าความจริงที่ว่า มันเกิดขึ้นจริงในประเทศที่อยู่ห่างจากชายแดนไทยเพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตร ผู้ควบคุมค่ายเหล่านี้ ส่วนใหญ่คือกลุ่มทุนจีนที่อพยพเข้ามาตั้งรกรากในกัมพูชาหลังปี สองพันสิบห้า พวกเขาซื้อที่ดินจำนวนมาก สร้างตึกสูงเต็มเมือง และใช้กฎหมายหลวมของกัมพูชาเป็นเกราะกำบัง มีข่าวลือว่าเงินบางส่วนไหลเข้ากระเป๋าของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น จนทำให้เครือข่ายนี้เติบโตอย่างไม่มีใครกล้าหยุด ข้างในค่ายมีระบบจัดการที่ซับซ้อน มีหัวหน้า มีหัวหน้าย่อย มีคนคอยตรวจ และมีบทลงโทษสำหรับใครที่ทำงานไม่ได้เป้า ระบบทั้งหมดใช้เทคโนโลยีสูง มีเซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่อกับหลายประเทศ มีทีมแปลภาษา และทีมฝึกสอนเทคนิคหลอกเหยื่อ บางกลุ่มมีโครงสร้างเหมือนบริษัทสตาร์ทอัพ มีโต๊ะทำงาน มีบอร์ดเป้า มีโบนัส แต่ความจริงคือ มันคือบริษัทแห่งการล่อลวง รายได้มาจากน้ำตาและชีวิตของคนที่เชื่อใจ คนที่อยู่ข้างในไม่ได้มีแค่คนหลอกคนอื่น แต่ยังมีเหยื่ออีกชั้นหนึ่ง พวกเขาคือแรงงานที่ถูกบังคับให้กลายเป็นอาชญากร โดยไม่มีสิทธิ์เลือก กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางของเครือข่ายนี้ เพราะมีกฎหมายที่ยืดหยุ่นต่อธุรกิจพนันและออนไลน์ เพราะมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับทุนจีน และเพราะระบบการตรวจสอบภายในอ่อนแอ นี่คือเหตุผลว่าทำไมขบวนการสแกมเมอร์ถึงเติบโตได้อย่างรวดเร็ว รัฐบาลพนมเปญรู้ดีว่าปัญหานี้มีอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด การปราบปรามบางครั้งเป็นเพียงการจัดฉากเพื่อแสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขากำลังทำงาน แต่ในความเป็นจริง ค่ายใหม่ๆกลับผุดขึ้นไม่หยุด จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่พลเมืองเกาหลีใต้ถูกจับในค่าย และรัฐบาลโซลออกมาเรียกร้องอย่างรุนแรง นั่นคือครั้งแรกที่กัมพูชาต้องเผชิญกับแรงกดดันจากต่างชาติอย่างจริงจัง เพราะเกาหลีใต้ไม่ได้มาแค่ร้องเรียน แต่ส่งทีมร่วมตรวจสอบและช่วยเหลือเหยื่อด้วยตนเอง เหตุการณ์นั้นสร้างแรงสะเทือนทั่วภูมิภาค เพราะมันเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังม่านของประเทศเล็กๆแห่งนี้ ประเทศที่ถูกใช้เป็นสนามรบของทุน เทคโนโลยี และอาชญากรรมไซเบอร์ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ มีคนไทยจำนวนหนึ่งที่ยังติดอยู่ในค่ายเหล่านี้ พวกเขาไม่ได้เป็นแค่เหยื่อ บางคนถูกบังคับให้กลายเป็นเครื่องมือในการหลอกคนไทยด้วยกันเอง และคำถามที่น่าคิดคือ ในเมื่อเรารู้ว่ามีคนของเราอยู่ในนั้น ทำไมรัฐไทยถึงยังไม่เคยส่งทีมไปช่วยอย่างจริงจัง หรือเพราะคนที่ติดอยู่ในค่ายเหล่านั้น ไม่มีเสียงดังพอให้ใครได้ยิน กัมพูชากำลังถูกจับตา ไม่ใช่แค่เรื่องสแกมเมอร์ แต่ในสายตาของนักวิเคราะห์ นี่คือสนามรบข้อมูล ระหว่างอิทธิพลของจีนกับอิทธิพลของชาติตะวันตก เพราะเบื้องหลังค่ายเหล่านี้ไม่ได้มีแค่การหลอกเงิน แต่ยังมีการรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล และการทดสอบระบบหลอกลวงรูปแบบใหม่ที่ซับซ้อนกว่าที่เคย โลกกำลังมุ่งสู่สงครามข้อมูลเต็มรูปแบบ และกัมพูชาคือหนึ่งในสนามรบที่ร้อนแรงที่สุด แต่ในสนามรบนี้ไม่มีเสียงปืน มีแต่เสียงพิมพ์บนแป้นคีย์บอร์ด และเสียงของเหยื่อที่ยังไม่มีใครได้ยิน ไทยกับกัมพูชาอยู่ห่างกันแค่ชายแดน แต่ระหว่างสองประเทศนี้ มีสิ่งที่เรียกว่า เขตมืดทางข้อมูล ที่กำลังกลืนชีวิตคนมากขึ้นทุกวัน เกาหลีใต้เลือกจะบุกเพราะเขาเห็นคุณค่าของประชาชน แต่ประเทศไทยยังใช้คำว่า อยู่ระหว่างหารือ ในขณะที่คนไทยบางคนยังคงนั่งอยู่หลังหน้าจอในค่ายที่ไม่มีใครรู้ชื่อ นี่คือความจริงที่โหดร้าย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องพูดถึงมัน เพราะถ้าเรายังเงียบ อีกไม่นาน ประเทศไทยอาจกลายเป็นเพียงผู้ชมในสงครามไซเบอร์ที่เกิดขึ้นข้างบ้านเราเอง สงครามที่ไม่มีเสียงปืน แต่มีเหยื่อมากกว่าสงครามจริง และในวันที่กัมพูชาเริ่มถูกแรงกดดันจากโลกภายนอก ประเทศไทยควรถามตัวเองว่า เราจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้อยู่แค่หลังข่าวไปอีกนานแค่ไหน ตอนที่สาม ไทย ศูนย์กลางคนโดนหลอก แต่รัฐยังเฉย ทุกวันนี้คนไทยเกือบทุกคนรู้จักคำว่าสแกมเมอร์ แต่มีไม่กี่คนที่รู้ว่าประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่โดนหลอกมากที่สุดในอาเซียน เราคือเหยื่อรายใหญ่ของโลกไซเบอร์ คือศูนย์กลางของความสูญเสียที่เกิดขึ้นทุกวัน แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าการถูกหลอกคือ เราชินกับมันแล้ว ในปีที่ผ่านมา มีคนไทยกว่า ห้าแสน คนตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพออนไลน์ มีเงินหมุนเวียนในคดีสแกมเมอร์มากกว่า สองหมื่น ล้านบาท และตัวเลขนี้เพิ่มขึ้นทุกเดือน พวกเขาไม่ได้ใช้ปืน ไม่ได้บุกบ้าน แต่สามารถทำให้คนคนหนึ่งหมดตัวได้เพียงแค่ปลายนิ้ว ผ่านแอป ผ่านโทรศัพท์ ผ่านข้อความที่ดูเหมือนจริง ทุกครั้งที่มีคนโดนหลอก เราจะเห็นข่าวขึ้นจอ มีคำพูดที่ซ้ำๆว่า ฝากเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ แต่มีใครเคยถามไหมว่า แล้วหน่วยงานที่ควรป้องกันทำอะไรอยู่ ประเทศไทยมีหน่วยงานด้านดิจิทัลมากมาย กระทรวง ดี อี เอส สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ตำรวจไซเบอร์ ธนาคารแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แต่ทั้งหมดนี้กลับทำงานแยกกันเหมือนเกาะลอยกลางทะเล ไม่มีศูนย์บัญชาการกลาง ไม่มีระบบข้อมูลร่วม ไม่มีการลงมือจริงในระดับชาติ ขณะที่เกาหลีใต้ตั้งหน่วยไซเบอร์บิวโรแบบรวมศูนย์ ใช้กฎหมายพิเศษในการสืบจับทุกคดีที่เกี่ยวกับข้อมูลและเงินออนไลน์ ไทยยังคงใช้วิธีเดิม ประชาชนแจ้งความ ตำรวจรับเรื่อง แล้วก็บอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบ และนั่นคือจุดที่ความยุติธรรมหยุดอยู่ตรงนั้น มีคนไทยจำนวนมากที่ตามเงินคืนไม่ได้ บางคนหมดตัว บางคนฆ่าตัวตายเพราะหนี้สินจากการถูกหลอก แต่สิ่งที่รัฐตอบกลับคือ ต้องระวังตัวเอง เรากำลังอยู่ในประเทศที่ภาครัฐบอกให้ประชาชนป้องกันตัวเอง ในขณะที่อาชญากรใช้เทคโนโลยีระดับโลกโจมตีเรา คนไทยกลายเป็นเหยื่อในสองรูปแบบ เหยื่อของสแกมเมอร์ และเหยื่อของระบบราชการที่เฉื่อยชา เบื้องหลังขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชา พม่า ลาว หรือดูไบ มีเงินของคนไทยไหลเข้าไปไม่หยุด ทุกบัญชีม้า ทุกธุรกรรมที่โอนออกจากไทย คือเชื้อเพลิงที่ทำให้ระบบหลอกลวงนี้เติบโต และเมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่า ปิดบัญชีแล้ว สแกมเมอร์ก็เปิดบัญชีใหม่ในไม่กี่นาที นี่คือสงครามที่ต้องต่อสู้ด้วยเทคโนโลยี แต่เรากลับต่อสู้ด้วยกระดาษคำร้อง รัฐบาลไทยประกาศว่าจะปราบสแกมเมอร์อย่างจริงจังหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่มีข่าวใหญ่ เราจะเห็นเพียงภาพถ่ายตอนจับกุม ไม่มีใครรู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังถูกจับได้จริงหรือไม่ เพราะต้นตอของปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวคนหลอก แต่คือระบบที่ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดซ้ำ ทำไมประเทศที่มีเทคโนโลยีมากมาย ถึงไม่มีระบบตรวจจับที่แม่นยำ ทำไมเรายังต้องรอให้คนโดนหลอกก่อนถึงจะขยับ หรือเพราะอาชญากรรมไซเบอร์ไม่สร้างเสียงดังเท่าการเมือง ในโลกออนไลน์วันนี้ ขบวนการสแกมเมอร์กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว พวกเขาใช้ เอ ไอ ใช้ระบบ Deepfake ใช้เสียงปลอม ภาพปลอม หลอกแม้กระทั่งคนที่ระวังตัวที่สุด แต่ฝั่งของรัฐยังใช้วิธีตรวจสอบแบบคนกับคน เช็คข้อมูลจากเอกสาร โทรหาธนาคาร ส่งหนังสือราชการทางแฟกซ์ มันไม่ใช่แค่ช้า แต่มันคือการยอมแพ้โดยไม่รู้ตัว เพราะในขณะที่อาชญากรใช้เทคโนโลยีล้ำหน้า เจ้าหน้าที่ของเรายังต้องรอเซ็นอนุมัติจากหัวหน้าแผนก นี่คือความต่างที่ทำให้เหยื่อเพิ่มขึ้นทุกวัน มีผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงไซเบอร์คนหนึ่งเคยพูดว่า ถ้าเราไม่สร้างเกราะดิจิทัลให้ประชาชน เราก็จะสร้างเพียงหลุมศพทางดิจิทัลแทน คำพูดนี้ไม่เกินจริงเลย เพราะทุกครั้งที่คนไทยโดนหลอก มันไม่ใช่แค่การสูญเสียเงิน มันคือการสูญเสียศรัทธาต่อรัฐของตัวเอง คนเริ่มไม่กล้าแจ้งความ ไม่เชื่อว่าระบบจะช่วยได้ ไม่เชื่อว่าใครจะตามเงินคืนให้ได้จริง เมื่อศรัทธาหายไป ความเงียบก็เข้ามาแทนที่ และนั่นคือสิ่งที่อาชญากรต้องการที่สุด ขณะที่เกาหลีใต้ส่งทีมลงพื้นที่ ช่วยคนของเขาออกจากค่ายในเขมร ประเทศไทยยังคงถกเถียงกันอยู่ว่า ใครจะเป็นเจ้าภาพในการตั้งศูนย์ประสานงาน ทั้งที่มีคนไทยติดอยู่ในค่ายเดียวกันกับคนเกาหลี แต่ไม่มีข่าว ไม่มีความเคลื่อนไหว ไม่มีคำตอบจากรัฐ คำถามคือ เรากำลังรออะไร รอให้เรื่องนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกก่อนหรือ รอให้คนไทยต้องเสียชีวิตในค่ายก่อนหรือ หรือเรารอให้ใครมาทำแทน ประเทศที่ปลอดภัย ไม่ใช่ประเทศที่ไม่มีอาชญากร แต่คือประเทศที่ไม่ปล่อยให้ประชาชนต้องต่อสู้ลำพัง วันนี้ประเทศไทยอาจไม่ต้องบุกแบบเกาหลีใต้ แต่เราต้องตื่น ตื่นจากความเฉยชา ตื่นจากความเคยชิน และตื่นจากการคิดว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรา เพราะในวันหนึ่ง คนที่ตกเป็นเหยื่ออาจไม่ใช่คนอื่น แต่อาจเป็นคนในบ้านของเราเอง และในวันนั้น เราจะเข้าใจว่าการนิ่งเฉยของรัฐในวันนี้ คือภัยเงียบที่น่ากลัวที่สุด ตอนที่สี่ เส้นทางเงินสแกมเมอร์ จากเหยื่อไทย สู่บ่อนเขมร ผ่านมือจีน ไม่มีใครรู้ว่าเงินที่ถูกหลอกไปจากโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง จะเดินทางไปไกลได้ขนาดไหน บางครั้งเงิน หนึ่งพัน บาทจากบัญชีของคนไทย อาจกลายเป็นหนึ่งหยวนในระบบแลกเปลี่ยนมืดของจีน หรือกลายเป็นเงินเดิมพันในบ่อนเงาที่สีหนุวิล ก่อนจะถูกแปลงเป็นคริปโต แล้วหายวับไปในอากาศ นี่คือเส้นทางเงินของสแกมเมอร์ เส้นทางที่ไม่ต้องใช้ถนน แต่ใช้เครือข่ายข้อมูลและบัญชีม้าหลายชั้น ทุกครั้งที่มีเหยื่อคนไทยโอนเงินให้มิจฉาชีพ เงินจะไม่หยุดอยู่ที่ปลายทางบัญชีแรก มันจะถูกส่งต่อไปยังบัญชีที่สอง ที่สาม และที่สี่ บางบัญชีอยู่ในไทย บางบัญชีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน และสุดท้ายมันจะหล่นลงในกระเป๋าของนายทุนที่ไม่มีใครรู้ชื่อ ระบบนี้ถูกออกแบบให้สลับซับซ้อน เพื่อให้ตำรวจตามไม่ทัน เพื่อให้ไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ ต้นทางของเงินส่วนใหญ่จบลงในบ่อนออนไลน์ที่ตั้งอยู่ในกัมพูชาและลาว ซึ่งมีเจ้าของเป็นชาวจีนเกือบทั้งหมด บ่อนเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถานที่เล่นพนัน แต่มันคือศูนย์ฟอกเงินที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค เงินจากเหยื่อจะถูกปั่นผ่านบัญชีพนัน ถูกแปลงเป็นเครดิตในระบบเกม และในไม่กี่นาที มันจะถูกถอนออกเป็นเงินสะอาด พร้อมเข้าสู่กระเป๋านายทุนใหญ่ในประเทศที่สาม นี่คืออาณาจักรที่รัฐไทยไม่สามารถแตะต้องได้ เพราะมันอยู่นอกเขตอำนาจ และที่เลวร้ายยิ่งกว่า คือบางส่วนของเงินเหล่านี้ไหลย้อนกลับเข้ามาในไทยอีกครั้ง ในรูปของการลงทุน มีข่าวลือหนาหูว่า เงินที่ได้จากการหลอกคนไทย ถูกใช้สร้างตึกสูงในพนมเปญ ซื้อที่ดินริมชายหาด หรือแม้แต่ลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีในกรุงเทพ ในเอกสารลับของนักวิเคราะห์ความมั่นคง มีคำว่า วงจรซ้ำซ้อน หมายถึง ระบบที่ประเทศหนึ่งเป็นเหยื่อ อีกประเทศเป็นฐาน และประเทศที่สามคือผู้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ประเทศไทยในวงจรนี้ไม่ได้อยู่ฝั่งที่ได้ประโยชน์ เราอยู่ฝั่งของผู้สูญเสีย ทั้งเงิน ทั้งคน ทั้งศรัทธา สแกมเมอร์จำนวนมากในค่ายเขมรไม่ได้เริ่มจากความตั้งใจจะหลอกใคร แต่เริ่มจากความจน ความหวังที่จะได้งานดี สุดท้ายกลายเป็นแรงงานที่ถูกบังคับให้โกงคนในประเทศของตัวเอง เงินที่ได้จากการหลอกต้องส่งต่อให้หัวหน้า หัวหน้าส่งต่อให้ระบบใหญ่ และระบบใหญ่นั้นคือเครื่องจักรของทุนมืดจากจีน จีนคือประเทศที่ลงทุนมหาศาลในกัมพูชา สร้างถนน สร้างท่าเรือ สร้างเมืองใหม่ และในเงามืดของการพัฒนา อาชญากรรมไซเบอร์ก็เติบโตตามไปด้วย สีหนุวิลกลายเป็นเมืองที่พูดภาษาจีนเป็นหลัก ร้านค้า บ่อน และค่ายสแกมเมอร์ล้วนถูกควบคุมโดยคนจีน มีรายงานว่าระบบเครือข่ายเดียวกันนี้ยังเชื่อมกับพม่าและลาวในเขตสามเหลี่ยมทองคำ ซึ่งถูกใช้เป็นทางผ่านของทั้งเงินและข้อมูล ผู้เชี่ยวชาญบางคนเรียกมันว่า เขตเศรษฐกิจมืดแห่งอาเซียน และประเทศไทยอยู่ตรงขอบของวงแหวนนี้ เงินจากเหยื่อไทยเดินทางข้ามแดน เข้าสู่บ่อน แปลงเป็นคริปโต กลับมาเป็นเงินลงทุน และสุดท้ายกลับเข้ามาในไทยอีกครั้ง ในรูปของโฆษณาออนไลน์ที่หลอกเหยื่อรายใหม่ มันคือวงจรที่สมบูรณ์แบบของการทำร้ายกัน โดยที่ไม่ต้องใช้มือเปื้อนเลือด ระบบธนาคารของไทยพยายามจะหยุดมัน ด้วยการปิดบัญชี ติดตามธุรกรรม แต่ความเร็วของเทคโนโลยี เร็วกว่าความเร็วของเอกสารราชการเสมอ ขณะที่เรากำลังนั่งประชุม เงินของเหยื่อรายใหม่ก็ถูกส่งไปอีกสามประเทศเรียบร้อยแล้ว นี่คือเหตุผลที่เกาหลีใต้ตัดสินใจบุกเข้ามาในกัมพูชา เพราะพวกเขารู้ว่าถ้าไม่ตัดต้นน้ำปลายน้ำก็จะไม่มีวันหยุด แต่ไทยกลับเลือกที่จะไล่ตามปลายน้ำ ไล่จับบัญชีม้า ไล่บล็อกเว็บพนัน โดยไม่เคยแตะเครือข่ายใหญ่จริงๆ และในความเงียบของรัฐบาล ขบวนการนี้ก็ยังคงขยายตัว ทุกครั้งที่มีเหยื่อโอนเงิน กัมพูชาก็ได้กำไร จีนก็ได้ผลตอบแทน และประเทศไทยได้เพียงคำขอโทษจากธนาคาร ถ้าเรามองลึกลงไปในเศรษฐกิจมืดนี้ จะเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ปัญหาอาชญากรรม แต่มันคือสงครามเศรษฐกิจ ประเทศที่ปล่อยให้เงินไหลออกจะค่อยๆอ่อนแรง ประชาชนไม่กล้าทำธุรกรรม ธุรกิจดิจิทัลสูญเสียความเชื่อถือ และในที่สุด ทั้งระบบเศรษฐกิจจะตกอยู่ในมือของทุนต่างชาติ นี่คือเกมที่เล่นโดยไม่มีเสียง แต่ผลลัพธ์หนักกว่าสงครามจริง วันนี้เราควรถามตัวเองตรงๆว่า เรายังจะยอมให้เงินของคนไทย หล่อเลี้ยงบ่อนเงาในต่างประเทศอีกนานแค่ไหน หรือเราจะเริ่มสร้างกองกำลังทางข้อมูล ที่สามารถตามเส้นทางเงินแบบเรียลไทม์และลงมือเหมือนที่เกาหลีใต้ทำ เพราะถ้าเราไม่เริ่มตอนนี้ เส้นทางเงินของสแกมเมอร์จะไม่เพียงแต่ผ่านมือจีนและเขมร แต่มันจะผ่านอนาคตของลูกหลานเราด้วย
ตอนที่ ห้า แล้วไทยจะบุกเมื่อไหร่ ทุกประเทศมีจุดที่ต้องตัดสินใจ ระหว่างจะทนอยู่กับลุกขึ้นสู้ เกาหลีใต้เลือกแล้ว พวกเขาเลือกจะไม่ปล่อยให้พลเมืองของตนต้องถูกหลอก ถูกขัง ถูกทำร้ายในค่ายต่างแดนอีกต่อไป แต่ประเทศไทยยังคงรอ เรามีข่าวเหยื่อไทยถูกหลอกไปทำงานในเขมรทุกเดือน บางคนกลับมาได้ บางคนหายไป บางครอบครัวยังไม่รู้ว่าลูกของตนยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ทุกครั้งที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เรายังคงได้ยินคำว่า อยู่ระหว่างการตรวจสอบ คำตอบสั้นๆ ที่ฆ่าความหวังของคนทั้งบ้าน คำถามคือ เราต้องรออะไรอีก รอให้คนไทยตายอีกกี่คน รอให้กระบวนการสแกมเมอร์รวยขึ้นอีกกี่พันล้าน หรือเรารอให้ต่างชาติมาช่วยเราก่อน ในวันที่เกาหลีใต้ส่งทีมลงพื้นที่ มีภาพเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปในค่าย ช่วยแรงงานของตนออกมาอย่างมีศักดิ์ศรี ภาพนั้นไม่ใช่แค่การช่วยชีวิต แต่มันคือภาพแห่งความรับผิดชอบของรัฐต่อประชาชน แล้วทำไม ภาพแบบนั้นถึงยังไม่เกิดในไทย เรามีเทคโนโลยี เรามีตำรวจไซเบอร์ เรามีกระทรวงดิจิตอล แต่สิ่งที่เรายังขาดคือ เจตจำนงทางการเมือง ไม่มีรัฐบาลใดในโลก ปราบสแกมเมอร์ได้ถ้ายังมองว่านี่เป็นแค่เรื่องของคนไม่ระวังตัวเอง นี่ไม่ใช่เรื่องของเหยื่อ นี่คือเรื่องของประเทศ เพราะทุกครั้งที่คนไทยถูกหลอก เงินของเราไหลออก ข้อมูลของเราไหลไป ชื่อเสียงของเราถูกลดทอน และความเชื่อมั่นในระบบของเราค่อยๆหายไป เราอาจไม่ต้องบุกแบบเกาหลีใต้ แต่เราต้องลุกขึ้นเหมือนพวกเขา เราต้องมีศูนย์บัญชาการไซเบอร์ระดับชาติที่ทำงานจริงจัง รวดเร็วและเด็ดขาด เราต้องมีทีมสืบสวนข้ามประเทศที่ตามรอยเส้นทางเงินได้ทันที ไม่ใช่ปล่อยให้คดีเย็นจนหมดไฟ เราต้องมีข้อตกลงความร่วมมือระดับภูมิภาค ระหว่างไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม เพื่อล้างรากของเครือข่ายสแกมเมอร์ทั้งหมด ไม่ใช่จับแต่ปลายแถวแล้วประกาศผลงาน เราต้องมีกฎหมายใหม่ที่ปกป้องประชาชนในโลกออนไลน์ ให้โทษเท่ากับอาชญากรรมรุนแรง เพราะความเสียหายจากสแกมเมอร์ ไม่ได้ต่างจากการปล้นกลางวันแสกๆ และที่สำคัญที่สุด เราต้องมีผู้นำที่กล้าประกาศว่า เราจะไม่ปล่อยให้คนไทยคนใดต้องตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป เพราะในสงครามไซเบอร์ ศัตรูไม่ได้อยู่ต่างแดน แต่อาจอยู่ในโทรศัพท์เครื่องที่อยู่ในมือของเราเอง ทุกข้อความที่ส่งมา ทุกลิงก์ที่แนบมา ทุกคำพูดที่ทำให้คนเชื่อใจ คือกระสุนของสงครามยุคใหม่ ประเทศที่ชนะ ไม่ใช่ประเทศที่มีอาวุธมากที่สุด แต่คือประเทศที่ปกป้องพลเมืองของตัวเองได้ดีที่สุด เราต้องเริ่มบุก ไม่ใช่ด้วยปืน แต่ด้วยความรู้ ความจริง และความกล้า เราต้องสร้างเกราะป้องกันให้คนไทยเข้าใจโลกดิจิตอล รู้เท่าทันเทคนิคการหลอกลวง รู้จักตรวจสอบข่าวปลอม และกล้าที่จะพูดเมื่อเห็นคนกำลังจะตกเป็นเหยื่อ สังคมที่เข้มแข็ง เริ่มจากประชาชนที่ไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ารัฐยังเฉย ถ้าความจริงยังถูกกลบ ถ้าผลประโยชน์ยังอยู่เหนือชีวิตคน เรากำลังยื่นอยู่บนเส้นบางๆระหว่างชาติที่ตื่นกับชาติที่หลับ และเวลานี้เองคือจุดตัดสิน ถ้าไทยไม่เริ่มบุกวันนี้ อีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราจะไม่เหลือแค่เหยื่อ แต่เราจะกลายเป็นตลาดใหญ่ของโรคหลอกลวง ในวันที่เพื่อนบ้านเริ่มลุกขึ้น เรายังยืนดูอยู่ตรงนี้ เงียบ นิ่ง เหมือนทุกอย่างไม่เกี่ยวกับเรา แต่ความจริงคือ มันเกี่ยวกับทุกคน เกี่ยวกับอนาคตของลูกหลาน เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศ เกาหลีใต้บุกแล้ว กัมพูชาถูกบีบให้ขยับ แต่ไทยยังรอใครสั่ง เราจะรอไปถึงเมื่อไหร่ จะรอให้ประเทศอื่นมาช่วยเราปราบคนโกงของเราเอง หรือถึงเวลาที่เราจะต้องประกาศว่า ประเทศไทยจะไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป เพราะนี่ไม่ใช่สงครามข้อมูล แต่มันคือสงครามศักดิ์ศรี และศักดิ์ศรีของชาติ ไม่มีวันได้มาจากการรอ มันต้องได้มาจากการลุกขึ้น และลงมือทำจริง